พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากสื่อสารอะไรกับคุณ เทวดาประจำตัวของคุณอยากจะเล่าเตือนนะคะ หรือท่านอยากจะอวยพรใดให้กับคุณในช่วงนี้ คุณกำลังจะได้รับข่าวดีทางด้านการเงินการงานหรือความรัก หรือมีสิ่งใดที่ท่านอยากสื่อสารกับคุณเพิ่มเติม วันนี้เดี๋ยวเราจะอัญเชิญบารมีองค์พระโพธิสัตว์กวนอิม มาในการเปิดไพ่ครั้งนี้ค่ะ พลังงานใดกันที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ สิ่งใดกันที่กำลังจะมาถึงคุณลูกดวงนะ ขอสิ่งเหล่านั้นจงปรากฏในการพยากรณ์ครั้งนี้ค่ะเอาละเมื่อตั้งจิตอันเป็นสมาธิเสร็จแล้ว เราให้ไพ่มาเล่าเรื่องราวกันนะคะ นี่จะเป็นพลังงานที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ คุณได้ไพ่พระจี้กงนะคะ ความสุขใดๆ ความสมบูรณ์ใดๆ โชคลาภใดๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ คุณกำลังจะได้เจอกับใครบางคนที่ใจดีนะคะ มีลักษณะของความเป็นผู้ใหญ่จะเข้ามาช่วยเหลือคุณหรือให้คำแนะนำคุณลูกดวงจะมีโอกาสได้พบได้เจอกับความรักดีๆด้วยนะคะ The Lover นะคะ ใครบางคนที่ผูกด้ายแดงเอาไว้กับคุณ ใครบางคนที่เคยสัญญิงสัญญา ใครบางคนที่คุณกำลังที่จะมีใจให้ในตอนนี้ แม่หมอมองว่าคุณจะได้เจอกับคนถูกใจสำหรับคนโสดนะคะ คุณจะได้เจอกับคนที่ใช่ ใครบางคนที่เคยผูกพันสัญญาสาบานกันเอาไว้จะได้พบได้เจอนะ และมองว่าเขาคนนั้นเนี่ยเมื่อได้เจอแล้วจะไม่ได้เพียงแต่รู้สึกดีกับคุณ แต่เขาจะมีใจให้กับคุณด้วยนั่นเองนะคะ คุณได้เจอกับคนรักคนถูกใจของคุณ บรรยากาศความรักของคุณในช่วง สามสิบ วันนี้จะดีค่ะ ใครบางคนที่งอนกับคนรักอยู่ จะมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ได้พูดคุยและสื่อสารกันดีๆ อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะนะใครที่โสดอยู่จะได้เจอรักใหม่นะคะ The Chariot คุณอาจจะมีการได้เดินทางไปยังต่างประเทศ ต่างชาติ ต่างศาสนาต่างภาษา หรือถ้าคุณมีการสอบมีการแข่งขัน คุณจะมีชัยชนะเหนืออุปสรรคทั้งปวง The Chariot เป็นสัญลักษณ์ของคนที่เหนื่อยมามากแล้วนะคะ ช่วงปีที่ผ่านมาคุณดูอาจจะเหนื่อยเกี่ยวกับการทำงานการใช้ชีวิตอะไรใดๆมาค่อนข้างเยอะนะคะ แต่จากนี้ไปคุณจะได้รับชัยชนะเหนืออุปสรรคทั้งปวง เรื่องราวดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณหลังจากนี้ไป ดวงความรักเปิดมากๆนะคะ คุณจะได้เจอกับความรักดีๆ คนดีๆ ผู้ใหญ่ที่เข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชู และช่วยเหลือคุณนั่นเองค่ะไพ่คุณดีมากจริงๆนะคะ Special Card นะ คุณได้ Jade Emperor นะคะ หรือไพ่เอ่อเง็กเซียงฮ่องเต้นั่นเองค่ะ คุณจะเจอกับความสุขความสมบูรณ์ทั้งปวงนะคะ ใครรองานราชการนะคะ คุณจะมีโอกาสได้บรรจุราชการ หรือจะมีผู้หลักผู้ใหญ่มาให้การหนุนนำมาช่วยเหลือคุณ ความสุขทั้งปวงกำลังจะเกิดขึ้น คุณอาจจะกำลังได้เจอกับพลังงานของผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะช่วยมาอุปถัมภ์ค้ำชู ให้ชีวิตของคุณมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะ และรวมไปถึงคุณจะได้เจอกับบรรยากาศของความรักดีๆนะ คนรักเอาใจใส่มากขึ้นในช่วงนี้ ความรักมีความสุขมีความชัดเจน ชีวิตอยู่ในจุดที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้เหนื่อยมากเกินไป และมีความสุขมีความแฮปปี้กับมันนะคะอ่ะใบสุดท้ายนะคะ มาดูกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะสื่อสารอะไรกับคุณอีกนะคะ เรามาดูกันนะอ่าได้พลังงานนะคะของสี่เหรียญ แปดไม้เท้า นะคะสิบไม้นะคะ อ่ะมาดูกันนะคะ คุณอาจจะเหนื่อยเกี่ยวกับการเก็บเงินเก็บทองเข้ามานะคะ หรืออะไรก็แล้วแต่หรืออาจจะเบื่อเกี่ยวกับสถานการณ์ที่คุณเป็นอยู่ คุณอาจจะเจอความฝืดเคืองทางด้านการเงินในช่วงที่ผ่านมา หรือคุณอาจจะมีความทุกข์ใจเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ เขาบอกว่าไอ้ความทุกข์ตรงนี้ค่ะ ที่คุณอาจจะแบกรับเอาไว้อึดอัดเหนื่อยใจและกอดเก็บความรู้สึกทุกข์ความรู้สึกไม่สบายใจนี้ เดี๋ยวมันจะได้รับการคลี่คลายใดๆเกิดขึ้นจะมีข่าวดีทางด้านการเงิน ที่จะพุ่งเข้ามาหาคุณนะ ใครที่ลูกค้าเงียบในช่วงนี้ไม่สั่งของอาจจะมีออเดอร์เข้ามาถล่มทลายนะคะแปดไม้เท้านะคะ คุณจะพบเจอกับความสำเร็จที่กำลังจะก้าวเข้ามาอย่างรวดเร็วแล้ว ไม่ว่าคุณอาจจะกำลังเบื่อเกี่ยวกับสิ่งที่เป็นอยู่ชีวิตที่เป็นอยู่ในตอนนี้ มีปัญหาทางด้านการเงินหรืออะไรก็แล้วแต่แม่หมอมองว่าความพยายามของคุณความขยันของคุณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ฝากมาบอกว่ามันจะรับการคลี่คลายสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาอย่างรวดเร็ว หลังจากนี้ไปไม่ว่าคุณทำอะไรอยู่ คุณจะมีเกณฑ์โอกาสประสบความสำเร็จนะคะ นี่คือพลังงานของคุณนะคะสำหรับคนที่มาเจอคลิปนี้ค่ะ คุณกำลังจะมีข่าวดีทางด้านของการงานที่เติบโตมากขึ้น ความรักจะดีขึ้น คนโสดจะได้เจอคนที่ถูกใจนะ รวมไปถึงใครที่มีความรักอยู่แล้วบรรยากาศความรักจะมีความโรแมนติกมากขึ้น คุณจะได้เจอกับนะคะพลังงานของผู้หลักผู้ใหญ่ หรือใครบางคนที่มีอำนาจมาช่วยเหลือคุณ บางท่านจะมีโอกาสได้บรรจุได้รับตำแหน่งทางราชการหรืองานตามที่คุณปรารถนา ถ้าคุณรู้สึกว่าคำทำนายนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แล้วก็การที่เกิดคุณเปิดมาเจอคลิปนี้อาจจะเป็นวาสนาของคุณจริงๆ สามารถพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนาย มารับพลังงานนี้ไปได้เลยนะคะสำหรับใครอยากเช็ค energy ส่วนตัวดูดวงกับแม่หมอบ้าง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากสื่อสารอะไรกับคุณในช่วงสิ้นปีนี้ ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรคุณจะได้พบเจอกับความสุขอะไรหรือไม่ สิ่งใดกันที่กำลังจะมาถึงคุณสามารถติดต่อจองคิวตามด้านล่างนี้เข้ามาได้เลยนะคะแม่หมอมีโปรเช็คดวงแบบรายปีด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากเช็คนะ หรือใครอยากคุยกับแม่หมอเป็นการส่วนตัวเจาะลึกรายละเอียดค่ะ ปีหน้าจะเกิดอะไรขึ้นนะ พลังงานของไพ่อยากเล่าอะไรกับคุณ ท่านอยากเตือนอะไรด้วยนะคะ ในแต่ละเดือนของคุณจะเกิดสิ่งใดขึ้น แนะนำจองแบบโทรหนึ่งชั่วโมงเข้ามาได้นะคะ เราจะได้เจาะรายละเอียดกันนะ ยังไงวันนี้ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและรับชม แม่หมอขออวยพรให้คุณได้พบได้เจอแต่สิ่งดีๆ energy ดีๆนะคะ